สองมือกราบลงที่ตรงกลีบหอยคุณผู้ชมทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ คราวนี้เนี่ยเราก็จะมาเล่นเกมนะคะ Forbidden Island อีกแล้วนะคะ ดิฉันขอเลือกระดับความยากเป็นเอ่อ Novice ก็แล้วกันนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะยากเกินไปเพราะเราเล่นกันแค่แบบ ทีมโดดเดี่ยวอ่ะ เราเล่นแค่สองสองคนน่ะ เออ มันก็เลยแบบ นิดนึงแล้วกันนะคะ ขอขอความอนุเคราะห์นะคะ ซึ่งวิธีการ set up เนี่ยก็คือเราจะเอา tile ที่ได้มานะคะ มาตั้งเป็นสี่คูณสี่แล้วก็ติ่ง ติ่งสองอีกอย่างละแบบอย่างละสี่อย่างละสองอะไรเงี้ยจนครบอะไรอย่างงี้นะคะ แล้วก็เลือกระดับความยาก นะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็จะเลือกตัวละครกันดิฉันขอเลือกเป็น Engineer นะคะ เป็นสีเขียว มีความสามารถก็คือสามารถเดินไปได้ทุกทิศทุกทางนะคะ ยังไงเดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังอีกทีนึง แล้วก็ Pilot นะคะ ใช้สามารถใช้หนึ่ง action เนี่ยสามารถบินไปที่ไหนก็ได้นะคะ เกมนี้ทั้งหมดมีทั้งหมดสาม action แล้วก็เริ่มต้นนะคะ เราจะได้การสมบัติกันคนละสองใบเกมนี้ มีวิธีชนะแค่อย่างเดียวก็คือ เก็บสมบัติให้ได้ครบทั้งสี่อันนะคะ มีอ่าเป็นมังกรเอ้ยเป็นเหมือนแบบ สิงโตมีปีกอะจำไม่ได้นะคะ เป็นนิยายกรีกนะคะ แล้วก็ถ้วยอัคนีนะคะ แล้วก็ ลำแสงนรกโลกันนะคะ แล้วก็ ลูกโลกทองคำนะคะ เราก็จะต้องเก็บสี่อย่างนี้ แล้วก็บินออกไปจากนี้โดยใช้เฮลิคอปเตอร์นะคะ ไปให้ได้นั่นเองนะคะ แล้วเราก็จะมีภาคสองให้ดูด้วยนะคะ เป็น Forbidden Desert นะคะ หลังจากที่เราบินออกไปจากที่นี่แล้วเนี่ย เราจะไปตกอยู่ที่ทะเลทรายนั่นเอง โอเค เดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังกันก่อนว่ายังไง วิธีการ set up ตอนนี้ก็ยังไม่เสร็จนะคะ เราก็จะมาดูกันก่อนว่า Pilot เนี่ยสีฟ้า กะ tile ตรงนี้เห็นไหมคะ ตรงนี้ก็จะมีติ่งสีฟ้า อันนี้เป็นติ่งสีเขียว เราก็จะเอาตัวละครของเราเนี่ยมาไว้ให้ตรงสีตรงจุดนั่นเองนะคะ ต่อมาการที่จะทำให้เราแพ้ได้เนี่ยมีหลายทางมากก็คือเอ่อสมมุติว่าเรายังไม่ได้สิงโตเนี่ย แล้วไอ้การ์ดที่มันจะเป็นสิงโตเนี่ย อย่างเช่นอันนี้นะคะ กับอันนี้นี่นะคะ หายไปหมด ก็คือเราแพ้เลยนะคะ แล้วก็น้ำท่วมจนเต็มนี่เต็มหัวกะโหลกก็แพ้เหมือนกันนะคะ แล้วจะท่วมได้ยังไง เดี๋ยวเราจะไปดูกันใน gameplay นะคะ เดี๋ยวเราจะ set up ก่อน เราจะเปิดทั้งหมดอ่าหกใบนั่นเองนะคะ ก็คือการ์ดใบนี้เป็นการ์ดภัยพิบัติ ใบแรก อ่า เป็นอันนี้นะคะ Abandon พอเปิดปุ๊บ เราก็จะทำให้ tile มันจม ถ้าเราไม่ไปวิดน้ำออกเนี่ย tile มันก็จะหายไป ใบที่สองนะคะ Twilight Hollow นะคะ ตาถั่วด้วยนะ มาค่ะ ใบที่สาม Bridge ก็คือสะพาน อืม ตรงนี้ สี่ Temple of the Moon นะคะ อืม ข้างกันเลยจ้ะ สี่ ห้า นี่ แหลมฉบังนะคะ แล้วก็หก Cave of Ember นี่ เอาละค่ะ จากนั้นปุ๊บ เราก็จะเริ่มเล่นกันแล้วค่ะ เดี๋ยวฉันขอเล่นเป็นเอ่อนี่ก่อนละกันนะคะ เป็น Explorer นะ วิธีการชนะเนี่ยก็คือการที่เราหาสมบัติไปสร้างนั่นเองนะคะ สมมติว่าเรามีเอตะเกียงเนี่ย เราต้องเอาตะเกียงเนี่ยให้ครบสี่อันนะคะ แล้วก็เอาไปที่ที่ของมัน อย่างเช่นตรงตรงนี้ นะคะ ที่ของมันปุ๊บ แล้วเราก็จะเอาไปแลกเป็นสมบัติได้นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราเล่นให้ดูกันเลย ตัวนี้เนี่ยสามารถเดินได้ทุกทิศทุกทาง ต้องบอกก่อนว่าเกมนี้เนี่ยเดินได้สามารถแค่เป็นแบบตัวบวกเนี้ย แต่ว่าตัวนี้สามารถเดินได้ทุกทิศเลยนะ ก็คือมีความสามารถเก๋อยู่ หนึ่ง เราอยู่ เอ้ย เราอยู่นี่ดีกว่า หนึ่ง สอง สาม งี้แล้วกัน โอเค พอครบสาม action ปุ๊บ ให้เราทำอะไรต่อคะ ก็คือจั่วสมบัติ สองใบ จึ๊บจึ๊บ ต้องในเมืองของเราเนี่ย ได้ไม่เกินทั้งหมด ห้าใบ ได้ไม่เกิน ห้าใบด้วยนะคะ โอเค เราก็จะได้ถ้วยมาอีกใบหนึ่งแล้ว กับสิงโตนะคะ และเปิดอันนี้อีกสองใบ หนึ่ง เพราะว่าดูตามนี้ค่ะ มีมันเป็นสองใบใช่ไหมคะ แล้วก็เปิดสองใบตาม หนึ่ง ก็คือ Lost Lagoon Lost Lagoon อยู่ไหนจ๊ะ Lost Lagoon อยู่นี่ และใบที่สอง อันนี้ จึ๊บ นี่คือหมดหนึ่งคนนะคะ ต่อไป อีนี่บ้าง ใช้หนึ่ง สอง สาม อืม ต้องพยายามรักษาอีพวกนี้ให้ไว้ให้ดีนะคะ ต่อไปอีนี่ใช้หนึ่ง สอง อ่ะได้ลูกโลกแล้วนะคะ และอันนี้อีกสองอันหนึ่ง ป่า และ Iron Gate นี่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  Iron Gate ทีนี้ปุ๊บ ดิฉันขอเดินมาตรง นี้ละกัน หนึ่ง สอง สาม อ่ะเดี๋ยวฉันปิดไฟก่อนนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยว เรื่องวุ่นวายจะเกิดขึ้นเนาะ อ่ะดิฉันขอใช้นี่เลยค่ะ การ์ดอันนี้ใช้โดยที่ไม่เสีย action เลยนะคะ ก็บินไปเลยค่ะ ขอบิน บินมาตรงนี้ จึ๊บ แล้วก็เปิดหนึ่ง อุ้ยได้ถ้วยมาสามแล้ว หนึ่ง สอง ได้สิงโตด้วย แต่ตอนนี้เรามีการ์ดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าพอดีนะคะ เก็บเพิ่มไม่ได้อีกแล้ว อืม แล้วก็เปิดอันนี้สองใบ อ่า ป่าพายุ หนึ่ง โอ้โห สิงโตนะคะ ไปหมดแล้วจ้ะ ต่อไป Pilot Pilot เนี่ย ขอเดินมาหนึ่ง ให้ถ้วยสอง แต่ว่าต้องทิ้งใบหนึ่งขอทิ้งสิงโตแล้วกันนะคะ ทิ้งสอง เพราะว่ามันครบห้าแล้วไง สองและ แล้วก็ แล้วก็ เออ สามอย่างนี้แล้วกัน สาม แต่สิงโตนี่แย่แล้วนะเนี่ย เพราะมันกำลังจะมาลายหายไปแล้วนะคะ อ่ะ เปิดหนึ่งอ่ะ ได้ sandbag หนึ่งและมีการ์ดสี่ใบ สอง ได้สิงโต ห้า โอเค แล้วเปิดนี้อีกสอง ป่าผี ป่าผีข้างบน หนึ่ง สอง เฮลิคอปเตอร์ว่ะ แย่แล้วนะคะ เดี๋ยวดิฉันหาถ้วยก่อนนะเนี่ย เพราะดิฉันสร้างถ้วยได้แล้วนะคะ ดิฉันขอเดินหนึ่ง สอง และสร้างถ้วย ต้องใช้สี่ใบใช่ไหมคะ ได้แล้วค่ะ สาม ดิฉันก็จะได้ถ้วยมาเป็นของตัวเอง ปึ๊บ แล้วก็จบ ก็จะเปิดหนึ่ง ได้ sandbag ว่ะ สอง เฮ้ย ได้ไอ้นี่ ไอ้นี่ก็จะได้แล้วไง เออ ดีนะคะ แป๊บหนึ่งนะ ไอ้นี่แม่งแบบมั่วมาก สาม สี่ ห้า พอดีเลย โอเค แล้วเปิดอันนี้ใช่ไหม หนึ่ง ปึ๊บ สอง อ่า copper gate นี่ยังไม่เจอภัยพิบัติเลยนะเนี่ย ต่อไป Pilot Pilot ขออนุญาต ขออนุญาตบินมาตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก่อน เอ้ย เดินมาดีกว่า หนึ่ง สอง แล้วบินไปตรงนี้ สาม โอเค และใช้ sandbag ค่ะ ใช้ sandbag เพื่อพลิกอันนี้นะคะ โอเค ครบ จากนั้นก็จั่วได้สองใบ หนึ่ง ไฟเหรอ ตอนนี้ครบห้าใบแล้วนะคะ ต้องทิ้งแล้ว สอง ถ้วยนี่ทิ้งเลยนะคะ เพราะว่าเรา เราได้แล้ว แล้วก็เปิดอันนี้สอง นี่อันนี้ นี่อันนี้นะคะ ตรงที่ฉันยืนอยู่ หนึ่ง สอง ประภาคาร นี่ ดูข้างล่างนะคะ จมหมดแล้ว แต่ไม่เป็นไรค่ะ ให้มันจมไปนะคะ ไม่เป็นไร ดิฉันก็ใช้ action นะคะ หนึ่ง สอง แล้วก็เปิดอันนี้ สาม เป็นไงคะ ทุกทีทุกทางของดิฉัน และใช้กระเป๋า sandbag ด้วยค่ะ sandbag เออ มาแถวๆนี้ละกัน สาม เราจะได้มีทางเดินเยอะๆนะคะ เดี๋ยวดิฉันต้องให้ เออ เดี๋ยวดิฉันให้ ให้ลูกโลกไอ้คนนั้นได้ แล้วก็ขอ ขอสิงโตคืนนะคะ หนึ่ง เฮลิคอปเตอร์ สอง ไฟ โอเค ได้แล้วนะคะ แล้วเปิดนี้อีกสอง ป่าผี ปึ๊บ แล้วก็ silver อยู่นี่ ทับกันอยู่นะคะ เรียบร้อย ต่อไปก็ไอคนนี้ ไอคนนี้ ไอคนนี้บินมาหาดิฉันเลย หนึ่ง แล้วขอ อันนี้จากชั้นสอง ทิ้งสิงโตไปค่ะ แล้วขอไฟจากดิฉันอีกเป็นสาม ไม่ได้แล้วนะคะ ไม่ได้แล้ว ไม่ได้แล้ว สามหรอ สามอะไรดีอะ ไม่ได้นะคะ ไม่ได้แล้ว อืม เพราะว่ามันเต็มห้าใบแล้วนะคะ สามก็เดินกลับมาแล้วกัน สาม โอเค แล้วก็เปิดอันนี้สอง จึ๊บ ได้ครบสี่แล้ว ก็ทิ้งไฟไป สอง ได้ไฟมาอีกแล้วก็ทิ้ง โอ๊ย ตายห่าไฟหมดแล้วนะคะ อีนี่ แล้วก็เปิดอันนี้อีกสอง tower ตอนนี้ยังไม่เจอภัยพิบัติเลยนะเนี่ย แย่แล้วนะคะ เพราะมันจะมากองทีเดียวรวมกันนะเนี่ย ข้างล่างจะหายหมดเลยนะเนี่ย ต่อมาตาดิฉันนะคะ หนึ่ง สอง ใช้เฮลิคอปเตอร์บินมานี่ สาม โอเค ใช้ให้มันไปให้มันคุ้มนะคะ แล้วก็เปิดนี้สอง จึ๊บ นี่ไง Water Light มาแล้วนะคะ พอ Water Light เปิดมาปุ๊บก็คือจบ ก็คือมันบอกว่าให้ move อันนี้ขึ้นหนึ่ง ตึ๊บ ใช่ไหมคะ แล้วก็เอาการ์ดทั้งหมดนี้มาสับ มาสับใหม่ สับปุ๊บแล้วแปะข้างบนเหมือนเดิม แล้วก็ทิ้งการ์ดนี้ไปแล้วก็จบ ต่อมาก็คือคนนี้ คนนี้เนี่ยจะบินไปที่ลูกโลกนะคะ บินมาที่ลูกโลก มาหาดิฉันก่อน หนึ่ง สอง สอง นะคะ ตึ๊บ อ่า แล้วก็ได้ลูกโลก แล้วก็เอาไฟให้ดิฉันเป็นสาม สาม จึ๊บ โอเค ครบ แล้วก็เปิดสองใบ ปึ๊บ Water Light อีกรอบหนึ่งนะคะ ก็คือ move level อีกแล้ว หนึ่ง ไม่มี discard pile จบ ต่อไปตาอีนี่ ตาดิฉัน เป็น หนึ่ง สอง แล้วก็เดินมานี่ สาม แล้วก็เปิด ได้สิงโต หนึ่ง ได้สิงโตหนึ่ง ได้ลูกโลก ลูกโลกทิ้งเลยค่ะ ไม่ต้องการแล้วนะคะ แล้วก็เปิดอันนี้ จากที่เราเปลี่ยนเป็นสอง เราจะเปลี่ยนเป็นสามแล้วนะคะ เพราะว่ามันขึ้นแล้วอะ ก็เปิดหนึ่ง ก็คือ นี่ค่ะ หนึ่ง สอง ฮอลโล นี่ ด้วยความที่มันเทาอยู่แล้ว ถ้าเผื่อมันมีอะไรซ้ำก็คือ ทิ้งเลยค่ะ ทิ้งพร้อมการ์ด สอง แล้วก็สาม นี่ เป็นเฮลิคอปเตอร์นะคะ จึ๊บ อ่ะจบ ต่อมาหนึ่ง สอง สอง แล้วก็สาม บินไปตรงนั้นละกัน นี่ดิฉันเล่นผิดปะคะ ดิฉันรู้สึกเริ่มงงนะคะว่า ดิฉันเล่นยังไง <laughs> โอเคหนึ่ง อ้าว Water Life มาอีกแล้วนะคะ Water Life อีกแล้วก็คือเอาอันนี้เข้าไปสับแล้วก็ แต่ว่าไม่มีสองใบอะเนาะ ก็วางไว้ สอง สอง ก็คือ เลื่อนการ์ดขึ้น จืด และ Water Life เนี่ยมันจะมีทั้งหมดแค่สามใบเท่านั้นนะคะ พอมันหมดสามใบปุ๊บเราก็จะเอามารวมกันหมดเลย แบบนี้ แล้วก็สับใหม่ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ โอเค แล้วก็วาง แล้วก็จบ และทีนี้ก็เป็นถึงตาของดิฉัน ก็คือหนึ่ง สองดีกว่า อันนี้ช่างมัน เพราะว่าเราได้แล้ว แล้วก็ สาม แล้วเปิดหนึ่ง อุ๊ย Water Life เลยเหรอ อีนี่ กล้วยมาก ขึ้นจะแพ้แล้วนะ แล้วก็ ทิ้งการ์ดไม่มี แล้วก็ทิ้ง โอเคจบ แย่แล้วนะคะ ต่อมาสีฟ้า หนึ่ง สอง เดี๋ยวมาอยู่กลางๆแบบไว้ สาม แล้วเปิดสองใบ ได้นี่ เฮลิคอปเตอร์ กับสิงโต โอเค ได้อยู่นะ แล้วก็เปิดนี้สามใบเลย เฮลิคอปเตอร์อีกแล้วนะคะ ดีแล้วที่มาอยู่ตรงนั้นนะคะ เพราะไม่งั้นเนี่ยแย่แน่ สอง อันนี้อีกแล้ว สาม สะพาน ถ้าเจอ Water Life อีกครั้งหนึ่งแพ้แน่นอน เพราะว่าถ้าอันนี้หายไปคือจบเลย คือแพ้เลยนะคะ ต่อไปก็ หนึ่ง สอง สาม นี้ละกัน ต้องช่วยอันนี้ก่อนนะคะ สิงโตยัง เรายังมีตรงนี้ไง เรายังได้อยู่นะคะ ก็หนึ่ง ถ้วย ถ้วยไม่เอาได้ไหม ทิ้งค่ะ สอง ก็ได้ sandbag มา sandbag ต้องใช้ตาหน้าด้วยเพราะมันจบ turn พอดีนะคะ ต่อไปก็ตาพี่สีฟ้าอีกแล้ว บินมาตรงนี้ ไม่ต้องหนึ่ง สอง บินไป สาม โอเค แล้วก็จั่วสองใบ เกมเร็ว เกมเร็ว หนึ่ง สอง โอเค แต่ถ้วยเรามีแล้วนะคะ ไม่เป็นไร แล้วก็เปิดอันนี้สาม หนึ่ง อ่า หนึ่ง ลูกโลกเรามีแล้วไม่เป็นไร สอง ไฟ ไฟไหนวะ ไฟอันนี้ สาม ไฟอีกแล้ว โชคดีไอ้สีฟ้าอยู่ตรงนั้นนะคะ ไม่งั้นแย่ ต่อไปตาพี่คนนี้ ดิฉันขอใช้ sandbag เลยค่ะ sandbag ปิดอันนี้ หนึ่ง สอง แล้วก็สาม โอเค ตัวนี้ดีนะเนี่ย ปิดบังให้หมดนะคะ <laughs> ช่วยไว้ ช่วยไว้ หนึ่ง ได้สิงโตมา ตอนนี้ครบห้าแล้วนะคะ สอง ไฟเหรอ โอ้ย ต้องทิ้งไฟว่ะ โอ้ เสียดายเหมือนกันนะเนี่ย แล้วเปิดนี้สามค่ะ หนึ่ง สอง ป่าขาว แล้วก็สาม เอ่อ อันนี้ อันนี้ค่ะ ต่อมาพี่สีน้ำเงิน หนึ่ง สอง และให้สิงโตดิฉัน สาม แล้วต้องทิ้งการ์ดไฟนะคะ ไม่งั้นไม่ไหวค่ะ และใช้ sandbag ด้วยนะคะ ใช้ sandbag ใส่อันนี้ จะได้หายหายไป สาม โอเค แล้วก็เปิดอันนี้ สอง หนึ่ง ได้ไฟเออ สอง ได้ลูกโลกเอามาทำอะไรจ๊ะ ได้แล้วจ้ะ แล้วเปิดอันนี้อีก สาม หนึ่ง ป่าพายุ สอง อันนี้ และ สาม อันนี้ โอเค แล้วก็มาตาพี่คนนี้เหมือนเดิมก็ หนึ่ง สอง สาม นี่ค่ะ สิงโตสี่ใบ เรียบร้อยก็ได้สิงโตมาแล้วจ้า ได้สองอันแล้ว ใกล้จะชนะแล้วทุกคน สามแล้วก็เปิด หนึ่ง ได้ลูกโลกกับ Water Rice นะคะ Water Rice ปุ๊บ เหมือนเดิมค่ะ ขึ้นระดับก่อน หนึ่ง ปึ๊บ เป็นสี่แล้วนะ ต้องจั่วทีละสี่ใบแล้วนะเจ้าค่ะ เปิบ แล้วก็สับ โอ้ยตายแล้ว แย่เลยนะเนี่ย ต่อไปตาพี่สีเขียว สีเขียวเนี่ย สีเขียวเนี่ย เอ้ย ไม่ใช่ดิ สีฟ้า อืม บินมาหนึ่ง เอาไฟไปสอง นะคะ แล้วก็ พลิกอันนี้สาม พี่สีฟ้า ไปสาม และเปิดหนึ่ง สอง โอเค ได้มีเฮลิคอปเตอร์เยอะมาก ถ้าเฮลิคอปเตอร์เนี่ย ถ้าเราอยู่ใน tile เดียวกัน เราสามารถพากันบินไปได้ด้วยนะเจ้าค่ะ บอกเลย แล้วก็เปิดอันนี้สี่ หนึ่ง ไปแล้วค่ะ Copper Gate นะคะ ก็ สูญสลายไปตามกาลเวลานะคะ สอง อันนี้ อ่า แค่พลิก สาม ไหนวะ สาม อันนี้ และสี่ ป่า เราต้องมาอยู่แถวๆนี้แล้วแหละ เพราะว่ามันใกล้ไฟสุดเลยนะ ต่อมาพี่สีเขียวเหรอ สีเขียวก็ไปหนึ่ง สอง แล้วก็สาม อย่างนี้ไปก่อน แล้วเปิดสอง หนึ่ง สอง ครบห้าแล้วนะจ๊ะค่ะ อันนี้ช่างมันนะ ไม่ได้จำเป็นกับเรา หนึ่ง เอ้ย เดี๋ยว อีนี่ เปิดไปแล้ว หนึ่ง รู้เลยค่ะว่าอันนั้นอะไร สอง สาม สี่ สาม ปะพายุ และสี่อันนี้นะคะ ไปแล้วค่ะ ต่อไปพี่สีฟ้า ก็ใช้หนึ่ง สอง ใช้เฮลิคอปเตอร์สาม บินมานี่ บินมานี่ เอ้ย ยังไม่ใช้ action นะ เพราะว่าอันนั้นมันไม่มี action นะคะ แล้วก็สาม อย่างนี้ละกัน อืม โอเค จั่วสอง หนึ่ง สอง Water Light Water Light มาอีกแล้วค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าพอดี ยังไม่ต้องทิ้ง Water Light ก็คือเพิ่มระดับหนึ่ง หนึ่งขั้น ยังสี่อยู่นะ แล้วก็ สลับ อืม จึ๊บ พี่สีเขียว อืม มาแถวๆนี้หนึ่ง สอง สาม อย่างนี้ละกัน ให้สีฟ้าอยู่แถวๆเครื่องบินเอาไว้ เพราะไม่งั้นมันจะ มันจะแย่นะคะ โอเค ตอนนี้ครบห้าแล้วหนึ่ง สอง ครบห้าแล้วไง ช่างมันนะจ๊ะ ดิฉันไม่รู้ว่า Water Light มันครบหรือยังนะ อ่ะ นับก่อนนะคะ ถ้าครบสามแล้วก็ต้อง สับใหม่ ครบแล้ว ก็สับใหม่ ถ้าได้อันแรกนี่ก็ซวยอยู่เหมือนกันเด้อ โอเค น่าจะโชคดี หนึ่ง อ่ะ ป่าอีนั่นหายไปแล้ว พี่สิงโตของเรานะคะ สอง อันนี้ สาม อันนี้ โชคดีมาก สี่ อันนี้ โอเค ต่อมา เมื่อกี้สีฟ้าเนอะ ใช่ไหม ถ้าดิฉันจำไม่ผิดนะคะ ไม่ใช่ เมื่อกี้สี เมื่อกี้สีเขียว ตอนนี้สีฟ้า ก็ หนึ่ง สอง บินมาตรงนี้ สาม ป้องกันเอาไว้ ป้องกันเอาไว้ค่ะ แล้วก็เปิดนี้ สอง หนึ่ง วอเตอร์ไลท์เลยจ้ะ คุณพระ ก็เพิ่มระดับก่อนเป็นระดับห้านะคะ เราอาจจะแพ้เลยนะจ๊ะ ไม่ต้องร้องไห้กันไปเด้อ อืม และมาถึงตาสีเขียว หนึ่ง เออ สอง สาม โอเค เปิบ ทิ้ง เปิบ ทิ้ง ทำไมไฟไม่ออกเลยจ๊ะ หนึ่ง สอง สาม ไปจ้ะ สี่ สะพาน โอเค ครบ ต่อมา พี่สีน้ำเงิน หนึ่ง สอง แล้วก็ สาม มานี่ เอ้ย สามมาตรงนี้ละกัน แล้วเปิดสองใบ หนึ่ง สิงโตไม่เอา สอง เฮลิคอปเตอร์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเค ครบ ทิ้งอันนี้เอาเฮลิคอปเตอร์ โอเค แล้วก็เปิดสี่ เฮ้ย เปิดห้าแล้วดิ เปิดห้าใบค่ะ เมื่อกี้พลาดไปนิดนึง หนึ่ง สอง สาม สี่ อันไหนวะ ไอออนข้างล่าง ห้า โอเค สีเขียว หนึ่ง สอง ชิบหายแล้ว ถ้าเผื่อเจอ water light นี่ซวยเลยเนี่ย เพราะว่าเครื่องบินพังคือจบนะคะ สาม มา คงไม่เจอหรอกมั้ง จริงๆ ว้าย เราจะแพ้แล้วนะจ๊ะ คุณผู้ชม คุณผู้ชมจ๋า เราจะต้องสับให้ดีที่สุด ถ้าเครื่องบินออกนี่จบ บอกเลย เฮ้ย วางไว้ข้างบน เติบ ทีนี้เดินมาหนึ่ง สอง อ่ะใช้เครื่องบิน ตึ๊บ สาม โอเค เปิดอีก ถ้วยไม่เอา sandbag เหรอ sandbag เก็บไว้ เฮ้ยแก ถ้าเผื่อมันได้อีกอันหนึ่งแพ้เลยอันเนี้ยหนึ่ง เห็นไหม สอง สาม แก ฉันแพ้แน่ แก ไปแล้วค่ะ สีแดง ชิบหายแล้ว สี่ ห้า ไปแล้วค่ะ ตายแน่แก ตายแน่ หุย ไม่อยากแพ้เด้อ หนึ่ง สอง สาม sandbag เหรอ เอามา สอง อย่า อย่าเป็น water ride เหอะจริงๆ ขอร้อง กราบแหละ แล้วก็หนึ่ง สอง ไปแล้วค่ะ Iron Gate นะคะ สอง สาม อืม นี่อันนี้ สี่ ไปแล้วค่ะ ห้า อันนี้ ต่อมาสีน้ำเงิน ใช้ sandbag หนึ่ง สอง สาม อืม แล้วก็เปิดหนึ่ง สอง เครื่องบิน แล้วก็เปิดอันนี้อีกห้า อุ้ยแก ฉันกลัว ฉันกลัว water ride ว่ะ หนึ่ง โกเกต สอง สาม สี่ ห้า มันไปหมดแล้วอะ หนึ่ง สอง สาม นี่ใช้อันนี้ด้วย สี่ จึ๊บ แก water ride แน่เลยอะ สิงโต ไฟมาแล้วจ้า เฮ้ยขาดอีกอันเดียวเอง แกอย่าพึ่ง ขาดไฟอีกอันเดียวเธอจะชนะแล้ว แล้วก็เปิดอันนี้อีกห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่คืออันนี้ ฉันเครียดมากเลยเธอ ห้า อ่ะไปแล้วจ้ะ เพิ่งเปิดเมื่อกี้นะคะ ต่อไปสีน้ำเงินเนาะ หนึ่ง สอง สาม โอเคจบ หนึ่ง สอง ตาย คุณผู้ชมค่ะ ดิฉันแพ้ค่ะ โอ้ยมัน มันช้าเกินไปอ่ะ คือแบบ เราควรที่จะแยกกันเล่นน่ะเนาะ ว่าใครจะแบบ เนี่ย ไอตัวเนี้ยมันมีสมบัติเยอะเกินไปนะคะ ดังนั้นเนี่ย ไฟมันเลยมาไม่ทันน่ะ ดูดิ ไฟอยู่ข้างล่างหมดเลยนะคะ ก็ต้องแพ้ไปนะคะ คราวหน้า ก็คงจะต้องมาเล่นอันนี้ต่อ เพราะจะเล่นภาคสองไม่ได้ เพราะว่าเรายังไม่ได้ขึ้นเฮลิคอปเตอร์หนีไปเลยนะ เจอกันใหม่คราวหน้าแล้วกันนะคะ สำหรับวันนี้ ไปพร้อมความพ่ายแพ้ค่ะ สวัสดีค่ะ